สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ เอดเรนะคะ ก็ เป็นวันพระนะคะแอดก็เลยมาขอโชคกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะเดี๋ยวแอดก็จะเอาตัวเลขที่เขียนเลขหนึ่งถึง เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหก เลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเนาะ แล้วก็ห้าชุดเด่นเอ้ยไม่ใช่ห้าชุดเด่นเออใช่ใช่ตัวเลขห้าชุดที่แอดชอบนะ แอดก็จะเอาลงเสียงทายดูนะ อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเอา เอ่อเอาที่คีบมากับตัวเลขเนาะให้ลงไป เอ่อ เดี๋ยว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 เลขสองขึ้นมาแล้วนะ เลขสองอ่ะ เพิ่นเอาขึ้นมาเองนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวตัวเลขที่เปิดอยู่แล้วก็จะเอาลงก่อนนะแล้วก็เลขปู่ก็มีนะแล้วก็เอามาเสี่ยงทายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงทายดูนะคะว่า เอ่อ ตัวเลขที่แอดเอาลงไปนี่ เพิ่นจะเอาตัวไหนขึ้นมาบ้างนะ เดี๋ยวเราก็จะเอา อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่า เลขสองก็ลงไปก่อนก็ได้เนาะ เพราะว่าแต่ว่าเพิ่นคือเอาขึ้นเองนะตัวนี้ตอนนั้นคว่ำอยู่เนาะ เอาโลด อ่ะ ก็เอาไปเป็นแนวทางดูเนาะ แล้วก็แอดก็เอาเลขชุดที่แอดชอบคือขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่เอาลงไปเสี่ยงทายดูด้วยเนาะ ว่าเพิ่นจะเอาขึ้นมาให้ไหมนะ บางตัวก็เอาไปที่เพิ่นเยอะๆก็ยังไม่ขึ้นมานะ อ่ะ รอนะคะ ตอนนี้ก็มีแต่เลขสองแล้วเนาะขึ้นมาแล้วนะ วันนี้วันพระนะคะขอโชคขอลาภด้วยเถินกระดิ่งเงินกระดิ่งทองจ้า สองแล้วก็อะไร กำลังจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะนั่น วันนี้วันพระนะคะท่านผู้ชม แอดเรมาขอโชคกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะเผื่อท่านให้เนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ อ่าใครชอบก็ลองเอา เอ่อไปเป็นแนวทางนะคะตัวเลขต่างๆเนาะ วันพระนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่แปดกันยายนสองห้าหกหกนะคะท่านผู้ชมคะ เราจะเอาแค่ สอง ตัวนะอ่ะรอดูว่าอะไรจะขึ้นมาไหม แล้วก็แอดก็เอาตัวเลขที่แอดชอบลงไปเสี่ยงทายด้วยนะคะ ขึ้นมาให้ในเด้อเจ้าค่ะเอ้ย วันนี้ขึ้นมาเยอะมากนะคะวันพระขึ้นมาเต็มเลย ขอโชคขอลาภไปเด้อกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเอ้ย ขึ้นมาเนี่ยเอ้า อ๋อยังนะคะเอ้าเอ้านี่ตัวนี้อะไรนี่ อ๋อยังยังนะคะแค่มาจับ เฮ้ยโอ้ยยังยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ แต่เลขสองเนี่ยคือที่แรกมันคว่ำยังไง ติดปิ้งขึ้นมานะ ส่วนมากถ้าจะให้นะคะท่านผู้ชมค่ะก็คือ พลิกเลยนะคะปิ้งเลยแบบนั้นนะคะเห็นไหมอย่างเลขสองก็คือขึ้นไปขี่เลยนะ แล้วก็แอดก็เอาตัวเลขไปลงไปเสี่ยงทายด้วยนะคะตัวนี้จะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะคะท่านผู้ชมเอียงแล้ว ไม่รู้ตัวเลขอะไร เก้า เลขเก้า เดี๋ยวเราจะคว่ำไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามันลงที่ ด้านข้างนะคะก็ยังไม่แน่นอนเราจะเอาแต่ตัวที่แบบว่าดิดปิ้งขึ้นมาเลยไหมคะท่านผู้ชมหมายถึงว่า เอ่อหงายขึ้นมาคักๆไหม อุ้ยนั่นอีหลีตัวนี้วนขึ้นมาจริงๆนะเลขเก้านี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม วนอีหลีเด้มีเก้าจริงเหรอเนาะวันพระน่ะแต่ก่อนแต่เก่าน่ะจะมีเก้านะ เก้าและแปดนี่นะระวังให้ดีอ่ะ เดี๋ยวความไปอีกครั้งที่สาม เอาคักๆนะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ก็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  อุ้ยแปดนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมแปดนะคะแปดนะคะ นี่แปดนะคะแปดนี่เอาขึ้นมาคักๆแล้วนี่ นี่นี่ นี่นะ เดี๋ยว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  เอา อุ้ยนี่เก้าก็ยังเอาขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม เก้านี่ก็คือแบบสามรอบแล้วเนาะ คุคุแบบว่าอยากอยากเอาขึ้นมานี่นี่เห็นไหมขนาดแอดความไปสามรอบแล้วเอาขึ้นมานะ เอา สรุปแล้วมีสองมีแปดมีเก้านะคะเผื่อใครชอบเนาะก็ไปเป็นแนวทางนะคะมีสองมีแปดมีเก้าเฮ้ย ศูนย์อยู่ดีๆขึ้นมาได้ไงอ่ะ สี่ตัว เอาสี่ตัวเด้อ เอาใครชอบก็เอาไปเป็นแนวทางนะไม่ชอบก็ผ่านเนาะ นี่มีศูนย์มี มีสองมีเก้ามีแปดขึ้นมาก่อนแล้วก็มีศูนย์ท้ายสุดนะสี่ตัว อ่ะลุ้นกัน จะมาไหมนะ อ่ะมีสองมีศูนย์มีแปดมีเก้านะคะ